ทำงาน ปั่นจักรยาน ไม่มีรถเหมือนเขา เฮ้ย ก็ปั่นต่อไปดิ เฮ้ย เฮ้ย ไง skill การปั่นจักรยานเจะ ไปก่อนเร็วเดี๋ยวไม่ทันเขาอีก เบรก แม่งเอ้ย ทำไมวะทำไมหน้ามันหนักวะ สวัสดีอเจ้าเอ้ยไม่ <laughs> ว่าไงน้อง กูว่าชนกันละชนกันไม่ชนไม่ชนโอเค หน้าโรงพยาบาลเงียบๆนะในวันเนี้ย <laughs> เขาไม่ขึ้น <laughs> เขาไม่สนใจมึง ว้า พี่มันออกไม่ได้ครับพี่ มันออกไม่ได้ครับมันออกมาได้ ไปทางนู้นพี่ไปทางนู้น บอกให้ไปทางโน้น ประตูพังเลยสมหน้าเชอะ บังงาว ขอแอคสักหน่อย ฮัลโหลมันรอใครครับพี่ นี่มีแอคด้วยแอคในรถ มารอใครครับ รอคอมละอ๋อไปแล้ว ดอมเทเลโต้นี่หว่า สวัสดีครับสาว ว้าวสงสัยมันรอ ความรักมาหา โอ้ โอ้ยได้ฟิล โอ้เย่เอา <laughs> ไปเลยเดี๋ยวผัวเขามา รถใครมาขวางหน้าโรงพยาบาลเนี่ย ต่อยแม่ง ไป ตามก็ไม่ติด เอา นั่นดัน เรียบร้อย จัดระเบียบใหม่หน้าโรงพยาบาล เดี๋ยวหมอไม่ปลื้ม แต่ผมปลื้มคนนั้นน่ะ